กลับมากันต่อนะคะในเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคุณผู้ชมนะคะอ่ะมันเป็นข่าวอักษรย่อ มันเป็นข่าวอักษรย่อซึ่งหลายคนก็พยายามแกะกันแกะถูกแกะผิดกันไปด้วยนะคะหรือบางคนก็แบบว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเพิ่งจะอ่านข่าวบันเทิงก็คงจะไม่ได้รู้อะไรเยอะนะคะแต่ว่าจากการแกะเนี่ยคนที่ทายถูกไปหนึ่งคนแล้วน่าจะมีคนเดียวนะคะ คุณแม่ลีน่าจังนะคะคุณผู้ชมขานะคะเพจดังลั่นนะคะอดีตนางเอกกอไก่นะคะลาวงการได้ผัวรวยเป็นพันล้านสุดท้ายถูกหลอกนะคะล่าสุดเพจดังเจ๊มอย108ใช่ไหมลันหยอดคำใบ้ยามดึกนะคะว่าด้วยนิทานเจ้าหญิงกอไก่นะคะ ผู้เลอโฉมที่มีชีวิตเหมือนตกถังข้าวสารเจอเจ้าชายนักธุรกิจพันล้านทำเจ้าหญิงต้องลาวงการไปแต่งงานจนคนอิจฉาเชิดชูว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีอันนี้มาจากเพจของเจ๊มอยนะคะเจ๊มอยใช่ไหม เจ๊มอย108นะคะไม่ใช่กูต่างแต่งขึ้นมานะคะพร้อมลงรายละเอียดต่ออีกว่าเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าหญิงกอไก่มารู้ว่าถูกเจ้าชายเนี่ยหลอกมานานเกือบ10 ปีนะคะเพราะหลงเชื่อคำพูดของเจ้าชายนะคะ ถ้าแต่งกับฉันละทิ้งทุกอย่างฮีจะยกย่องจดทะเบียนสมรสเชิดหน้าชูตาให้สมฐานะความเป็นเจ้าหญิงที่ไพร่ฟ้าหมายปองนะคะนะคะก็ เจ้าหญิงกอไก่นะคะเชื่อมั่นในรักแท้เจ้าหญิงกอไก่ใช่ไหมไม่ใช่ผู้จัดละครกอไก่นะ อะไร เจ้าหญิงกอไก่นะไม่ใช่ผู้จัดละครกอไก่นะมึงเดี๋ยวบางคนเขาคิดว่าเป็นพี่คนนั้น อย่ายอมแพ้อย่ายอมพ่ายแพ้แก่ลมปากเจ้าชายสุดท้ายก็ยอมแพ้นะคะสุดท้ายก็ทิ้งวงการบันเทิงนะคะไปแต่งงานทั้งที่สินสอดทองมั่นจากฝ่ายชายนั้นก็ยังไม่ได้ไม่ครบเจ้าชายใช้วิธีผ่อนจ่ายเอาเดี๋ยวนี้เขาต้องผ่อนจ่ายนะคะเพราะว่าเป็นเจ้าชายอีออนนะคะและก็บ่ายเบี่ยงการจดทะเบียนสมรสเรื่อยมาจนถึงณปัจจุบันนี้ชีวิตที่วาดฝันไว้สวยหรูกูจะพังะแล้วว่านะคะสุดท้ายเนี่ย5 4 3 2กับพังนะคะพังพินาศนะคะพังพินาศเลยนะคะเจ้าหญิงใช้ชีวิตดั่งนกน้อยในกรงทองนะคะผัวเป็นใหญ่นะคะถูกสั่งห้ามทุกอย่างในชีวิตห้ามแต่งตัวสวยห้ามแดกของแพงห้ามนั่งนี่บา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 นะคะทำเสมือนเจ้าหญิงเป็นเพียงทาสสาวนะคะไม่ใช่เมียนะคะแต่ที่พีคไปกว่านั้นก็คือมารับรู้ทีหลังว่าเจ้าชายเนี่ยผัวรักเนี่ยยังมีความสัมพันธ์กับเมียนะคะ กับเมียเหรอมาเหสีคนเก่านะคะและก็เจ้าหญิงกอไก่ก็ถูกมัดมือมัดเท้าชกเหรอโอ้นะคะมัดมือมัดอะไรมัดมือมัดเท้าเหรอก็ถูกมัดมือมัดอ๋อขออภัยค่ะก็ถูกมัดมือชก จนทนรับสภาพให้กับเจ้าชายมีเมียสองบ้านสองนะครับไปโดยปริยายเรื่องปกติค่ะได้ผัวรวยผัวมันก็ต้องมีเมียน้อยอยู่แล้วค่ะมันคงไม่มาเอาเราคนเดียวค่ะลูกงานนี้นะครับเพจดังยังไม่มีใครตอบถูกนะคะจนเจ๊มอย108ใบเพิ่มเท่าที่อ่านไม่มีใครสอบผ่านนะครับใบอีกนิด ดีกรีอดีตนางเอกจ้าแม่ลีน่าทายถูกแล้วค่ะ แม่ลีน่าทายถูกแล้วค่ะ กอไก่มีคนเดียวค่ะเป็นอดีตนางเอกค่ะ ลีน่าจังทายถูกคนเดียวค่ะกูรูข่าวบันเทิงของจริงนะคะกูรูนางงามของจริงกูรูข่าวบันเทิงของจริงต้องลีน่าจังนะคะทายถูกแล้วค่ะ นะคะมากันต่อเลยครับคุณผู้ชมค่ะถ้าฝันเป็นจริงมีกรี๊ดแน่น้องเทนนิสนะคะอยากร่วมงานกับทาง อะไรนะเจฟ อะไรนะเจฟซาเตอร์หรือรันซาเตอร์ใช่ไหม วงการบันเทิงมาเขาบอกว่าเริ่มเรียกตัวไปเล่นซิทคอมแล้วสำหรับน้องเทนนิสนะคะเขาบอกว่าเป็นเทควันโดหญิงทีมชาติไทยนะคะแล้วก็เป็นแชมป์โลกโอลิมปิกด้วยนะคะที่ล่าสุดบรรดาแฟนๆน้องเทนนิสก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะคะที่ในหน้าจอทีวีได้เลยเพราะเธอนั้นจะมีซิทคอมติดต่อมาเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าแชมป์โอลิมปิกหลายคนก็มาเล่นละครเล่นหนังนะลันนะคะบางคนก็มาเป็น commentator นะคะ นะคะเขาบอกว่าเป็นแขกรับเชิญในบทบาทของนักแสดงตลกนะคะซึ่งเธอก็เผยว่าไม่ต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มเพราะแค่ฉากเดียวนะคะนะคะไม่เป็นไรค่ะลูกนะคะเพราะตอนนี้หนูก็รวยกว่าดาราหลายคนแล้วนะคะนอกจากนี้เธอยังเผยว่าพระเอกที่อยากร่วมงานด้วยมากที่สุดก็คือเจฟซาเตอร์นะคะคนนี้เหรออ๋อเหรอคะแต่ถ้าเป็นนางเอกที่อยากร่วมด้วยก็คือยายาอุรัสยานะคะคุณผู้ชมค่ะ ทั้งนี้นะคะเธอจึงบอกว่าถ้ามีใครติดต่อมาตนรับทุกอย่างเพราะอยากทำงานชื่นชอบดาราทุกคนถ้ามีโอกาสพร้อมคว้าไว้ติดต่อมาได้เลยค่ะพร้อมรับนะคะอ่ะนะคะเป็นวีรบุรุษวีรสตรีกันนะเป็นวีรสตรีนะคะได้เหรียญทองเก่งเดี๋ยวนี้โอลิมปิกไม่มีผู้ชายได้แล้วนะเหรียญทองอ่ะส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงหมดแล้วนะคะส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเก่งหมดแล้วนะคะส่งผู้หญิงไปได้เหรียญทองกันมันสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะต้องยกน้ำหนัก ทั้งอะไรทั้งมงทั้งมวยนะเห็นไหมรัน มวยก็ได้เหรียญเงินเห็นไหมยกน้ำหนักก็ได้เหรียญอีกเทควันโดก็ได้เหรียญทองนะคะมันจะหมดยุคผู้ชายแล้วใช่ไหม มันหมดยุคผู้ชายแล้วใช่ไหมกลายว่าประเทศไทยผู้หญิงเก่งมากกว่าผู้ชายแล้วนะเธอ ผู้หญิงเก่งมากกว่าผู้หญิงมีความสามารถมากกว่าและผู้หญิงมีความอดทนมากกว่านะคะ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมขาเราก็จะเห็นจากผลงานของเธอนะคะว่าเธอเป็นผู้หญิงเก่งอีกหนึ่งคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะพี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ